หนูเห็นทุกคนนะมาน้อย หรือว่าแบบไม่เกินร้อยอะไรเงี้ย เออ หนูก็แบบมันก็เหมือนแบบกำลังใจขาดหายเนาะ แต่ว่าหนูก็ไม่ได้คิดเรื่องนั้นแล้วล่ะ เพราะว่าคนเรา มันก็ต้องมีบ้างที่แบบเราไม่ได้มีเวลาว่างพร้อมๆกันใช่ไหม บางทีก็ดูย้อน หนูบอกเลยว่าการดูย้อนเนี่ยมันไม่ได้อรรถรสเท่ากับการดูสดนะคะทุกคน เพราะว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ไนน์นะคะ ส่วนมากส่วนมากมันไม่ค่อยแจ้งเตือนหนูก็ไม่รู้ว่าอะไร มันเป็นยังไง ชีวิตช่วงนี้ไงบ้าง เป็นไงบ้าง เหงาเปล่า ก็เหงาค่ะ ตอนนี้ก็เหงาเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าคน คนหายไปไหนหมดอะลืมหนูแล้วเหรอ วันนี้มาคุยเล่นสักหนึ่งกลุ่ม ถามว่ามันก็เหงาแบบว่าไม่มีเพื่อนเล่น แต่ว่า <laughs> ไม่ได้เจอเพื่อนไม่ได้ไปมอ แต่ก็อีกอย่างแบบอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็มันก็มีงาน หมายถึงว่างานในมหาลัย แล้วก็เราต้องเรียนคลาสเต้นคลาสร้องทุกวัน อังคารถึงพฤหัส ความลำบากของการ work from home มันคือการที่เราต้องเรียนเต้นออนไลน์โดยที่แบบ เน็ตสะดุดทุกคนเข้าใจเพราะมันก็ไม่รู้ไง เออ หุยผู้ชมหนึ่งร้อยคนแล้ว ดูแล้วแล้วว่าทำไมเราเงียบ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดเพลง แล้วเราจะเปิดเพลง เล่นดนตรีตกงานมาสองเดือนแล้วขอกำลังใจหน่อย
เรื่องรถผู้ชายกับผู้หญิง ใครเหนือกว่า รถ
โอ้ อารมณ์เดียวกันเลยค่ะ <laughs> พอโควิดมาเราก็ไม่มีงาน เราก็ไม่มีเงินกันนะคะ เจอใครบ้างไหมช่วงนี้ ถ้าเจอในซูมก็เจอแก๊ง Only Today แล้วก็เรียนเต้นคลาสเต้นนะคะ ก็เจอ เจอทิปค่ะ <laughs> เล่าเบื้องหลังที่ไปถ่ายกับพี่แพนด้าหน่อย หนูจะบอกว่าหนูตลกมาก คือทุกคนหนูหนูจะบอกว่าพี่แพนอะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ทุ่มเทกับการถ่ายถ่ายงานมากๆเลยในความรู้สึกหนูนะ คือหนูไม่เคยไปเล่น หนูจำไม่ได้นะ ตอนเด็กหนูอาจจะเคยไปเล่น แต่ว่าตอนนี้หนูไม่ได้แบบ หนูก็จำไม่ได้นะ เพราะหนูโตมา เออ คือสวนสยามอะไวกิ้ง อุ๊ย <laughs> ไม่ใช่ สวนสนุกอะเออ สวนสนุกอะนั่นแหละ คือหนูไม่เคยเล่นไวกิ้งเลย <laughs> คือหนูไม่เคยเล่นไวกิ้งเลย แล้ววันนั้นพี่แพนก็แบบเปิดประสบการณ์หนูมาก โดยการที่ให้หนูไปเล่นไวกิ้ง เล่นกันสองคน เพราะต้องมันต้องถ่ายใช่ไหมเออ ก็ขึ้นไปแล้วถือ GoPro กันไป แล้วด้วยความที่แบบว่าช่วงนั้นนะคือคนน่ะน้อย น้อยมาก น้อยแบบน้อยจัดๆแต่ทุกคน เราคือเล่นกันสองคนใช่ปะคือปกติแล้วถ้าคนมันเยอะเออแรงแรงเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ย เออมันควรจะดีกว่านี้ใช่ปะแล้วพอมันนั่งสองคนแล้วมันนั่งตรงท้ายอ่ะ คือแรงเหวี่ยงอ่ะมันแรงมาก แล้วแบบว่าหนูอ่ะ ต้องเล่นทั้งหมดทั้งหมดสองรอบ เพราะว่า พี่แพนถือ GoPro หนึ่งหนึ่งรอบ แล้วหนูก็ถืออีกรอบหนึ่ง ก็คือเราต้องเล่นทั้งหมดสองรอบ ปรากฏว่าคือแบบ โอ้โห คือมันไม่ไหวจริงๆทุกคน คือแบบมันสุดๆมากเลยอะเออ แล้วมันก็มีแบบเครื่องเล่นหลายเครื่องเล่นเลยแบบพวกบูมแมลงอะไรอย่างเงี้ย อืม ตลก ก็แอบแบบจริงๆถ้าแบบเป็นเบื้องหลังที่แบบไม่ได้เซ็นเซอร์ก็คือแบบตลกตลกแบบมากๆ คือจริงๆแล้วพี่แพรนะตัดไปเยอะมาก เออ ก็คือมันจะมีช่วงตอนที่สลับหนูมาถือ GoPro แล้วก็คือพี่แพนอะ <laughs> น้ำลายยืด <laughs> มีสติกเกอร์น้ำลายยืดด้วย แล้วก็ผมหนูเข้าปากพี่แพน <laughs> โคตรตลกเลย หนูจริงๆที่หนูขำมันหนูไม่ได้ขำเลย หนูขำพี่แพนแบบโวยวายว่าแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย เออตลก อืม ก็ดีใจแบบจริงๆก็ คิดคุยกับพี่แพนมานานแล้วว่าแบบเราอยากจะแบบทำเพลงด้วยกัน อยากแบบอยากร่วมทำงานด้วยกันเนาะ เออ เพราะว่าพี่เขาก็เก่งแล้วเขาก็สามารถทำให้เรา อ่า ได้โชว์ศักยภาพอะไรหลายๆอย่างที่ เออ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเรา เออ เราทำแบบนี้ได้นะอะไรเงี้ย อืม ก็ อืม หนูว่า Official ยุค ห้าสิบ เนี่ยก็มีอะไรหลายๆอย่างให้ทุกคน อ่ะ ห้าจุดศูนย์ เนี่ยก็มีอะไรหลายๆอย่างให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่ามันมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น ก็อยากจะให้ทุกคนมาดูแล้วก็มันคือการที่ทุกคนเข้ามาดูมันก็คือการให้กำลังใจกับทีมงานเนาะ เพราะทุกแบบอย่างหนูว่าทุกคนเข้าใจแบบว่า เออ เวลาทุกคนหนูเห็นทุกคนนะมาน้อย หรือว่าแบบไม่เกินร้อยอะไรเงี้ย เออ หนูก็แบบมันก็เหมือนแบบกำลังใจขาดหายเนาะ แต่ว่าหนูก็ไม่ได้คิดเรื่องนั้นแล้วล่ะ เพราะว่าคนเรา มันก็ต้องมีบ้างที่แบบเราไม่ได้มีเวลาว่างพร้อมๆกันใช่ไหม เออ เราก็อาจจะไปดูดูอีกคนนึงซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะคะ ของ มนุษย์เรานะคะ ที่มีโอชิหลายคนแล้วสามารถจะเลือกไม่ได้นะคะ แต่ว่าการแก้ปัญหานั้นก็คือการที่เรามีโทรศัพท์หลายเครื่องเราจะได้ดูหลายๆคนนะคะ เออ ใช่ไหม เออ มันเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะคะ อืม แล้วก็เลย เออ ก็เลยคิดว่ามัน นั่นแหละเราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ใครมาดูเราได้ อืม ก็อยากให้ อยากให้อย่างน้อยก็ยังมีคนมาดู อืม บางทีก็ดูย้อน หนูบอกเลยว่าการดูย้อนเนี่ย มันไม่ได้อรรถรสเท่ากับการดูสดนะคะทุกคน เพราะว่าคอมเมนต์ไม่ขึ้นไง ใช่ไหม เหมือนหนูพูดคนเดียวอะตอนนี้มีสี่เครื่อง คุณพี่แบ่งหนูสักสองสามเครื่องไหมคะ <laughs> ก็เอาจริงๆนะวันเนี้ยก็ได้พูดอะไรหลายๆอย่างที่ตัวเองไม่เคยได้พูดเลยนะ แบบ รู้สึกว่าเออมันทุกคนก็คือ คือคนคนคือคนที่เป็นทั้งเพื่อนและเป็นทั้งพี่ทั้งน้องเป็นทั้งญาติพี่น้องเป็นทั้งปู่ทั้งตาทั้งยายที่ดีสำหรับหนู รู้สึกว่าทุกคนให้ความอบอุ่นกับหนู เออ ทุกคน ขอกำลังใจจากหนู บางครั้งหนูก็ต้องขอกำลังใจจากทุกคนบ้าง เพราะว่าบางทีก็ เออ เราต้องช่วยๆกันเนาะ เพราะด้วยสถานการณ์เนาะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ เราก็นั่นแหละ มีอะไรเราก็ช่วยกัน อืม บางทีหนูว่าเป็นคน จริงจังเป็นทางการบ้างในบางเวลา อืม แต่ก็พูดไม่รู้เรื่องบ้าง เป็นคนคิดมาก ชอบเรียบเรียบเรียงคำพูดเยอะ คือเป็นคนที่ถ้าจะพูดก็คิดแล้วคิดอีกว่าเออจะพูดดีไหม เพราะว่ากลัวว่าแบบเอ้ยเราพูดอย่างนั้นมันจะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็นั่นแหละมันก็เหมือนเป็นการที่เราแชร์ประสบการณ์กันเนาะ อืม บ๊ายบาย อ้าว ยังไม่